เมื่อกี้เราฆ่าเชื้อคันนี้แล้วนะครับ โควิดแม่งมาเฉย แม่งมาจากการที่ นั่นแหละ ตามนั้น <laughs> ไม่ควรเลยนะ
ในเมื่อมันมาเราก็ต้องฆ่ามันใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าพวกผมก็กลัวเหมือนกัน มาถึงก็ฆ่าเชื้อทุกคันเหมือนกันนะครับ เอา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  ทางด่วน
พี่แบงค์นี่น้ำยาตู้ด้านหน้าใช่ไหมพี่ที่ไว้พ่นให้กับลูกค้า
ใช่ครับ
เข้าตู้
อันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นหัวเชื้อ
น้ำยามีอะไรมั่ง
มันจะเป็นในนี่ไง หัวเชื้อของเดตตอง เวลาเราใช้อ่ะเราใช่
อ่าเดตอนนะ
เวลาเราใช้อ่ะเราใช้เพียงแค่ เศษหนึ่งส่วนสามของช้อนชาเนี่ยประมาณนี้เลยอ่า
ช้อนชาอ่า
แล้วก็ใส่ลงไป
สูตรนี้เอามาจากไหนเนี่ยพี่
ส่วนนี้เอามาจากอันนี้เลย เอามาจากสูตรของการผสมของฆ่าเชื้อเลย
เหรอ
เป๊ะๆเลย เฮ้ยจริงๆ
นะครับ
เป๊ะๆจริงๆเอ้ยก็นี่อ่ะโห
โอ้ก็ผมก็เชื่อไงผมไม่เถียงพี่
นี่มาแล้วไง ก็ดูศึกษามา
อ๋อ
ไม่มีคนที่น่าเชื่อถือได้บอกสูตรเรามา
เรียบร้อยแล้ว แล้วเนี่ย
อันนี้คืออะไรพี่น้ำเปล่า
อ่า อันนี้คืออะไรน้ำเปล่าหรืออะไร
เฮ้ย กินได้ อันนี้แอลกอฮอล์
เหล้าขาว
กินได้ที่ไหนแล้วตายดิ
แอลกอฮอล์
ผม
ครับ
เฮ้ย
กินไปแล้ววันนั้นอ่ะ
เหล้าขาว
กินเข้าไปแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
เฮ้ยมีใคร
อันนี้คือ
แอลกอฮอล์
สนใจผมบ้างไหมเนี่ย
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์บริสุทธิ์ เฮ้ย สนใจ
เออผมกินไปแล้วจริงๆขวดเนี้ยกินได้แต่ต้องคายทิ้งนะกินเข้าไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่สนใจ เอ้ย กินนะ เสร็จแล้วผสมเพื่อให้มันละลาย
ใส่ผสม ต้องใส่เยอะมากน้อยขนาดไหน
ประมาณฝาหนึ่ง
ฝาหนึ่ง
ฝาหนึ่งก็ประมาณช้อนชา ช้อนเลยช้อนข้าวเออนั่นแหละ
เขาเรียกว่า on the rock ช็อตหนึ่ง
on the rock นั่นแหละ เสร็จแล้ว
อืม
เพื่อให้มันละลาย ผสมให้มันละลายกับตัวของหัวเชื้อเดตตอง
อ่า
อ่า เสร็จแล้วพอละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำลงไป
อ่า
ในปริมาณของเอ่อ กี่ลิตรวะ ไม่ถึงลิตรอ่ะครึ่งห้าลิตรเหรอห้า
ห้าลิตรผมจำได้
นี่
ลิตรไหม
ห้าลิตร
ห้าลิตรประมาณนี้แหละ
อ่า อ่า ยังไงก็ได้
ต่อเข้าเครื่องเรา
ต่อเข้าเครื่องเรา
พ่นให้กับลูกค้า
ใช่ ใครไม่ไม่เฉพาะลูกค้า
ฆ่าเชื้อเนาะฆ่าเชื้อ
พนักงานทุกพนักงานทุกคนก็ต้องทำ
ป้องกันดีกว่าไม่ป้องกันถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
อ่าครับเมื่อกี้เราเตรียมน้ำยาเสร็จแล้วอ่ะพี่นายไปลอง ก็จะเป็นน้ำยาที่เข้ามาฉีด คัดกรองเบื้องต้นนะครับเอ่อก่อนที่เข้ารับบริการก็ช่วยป้องกันได้ส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นน้ำยาที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ เป็นฝอยละอองออกมานะครับเอ่อ ฆ่าล้างเชื้อตามเสื้อผ้าเนาะ
ใช่ใช่พี่
หลังจากเดิน
ครับหลังจากที่เราเดินผ่านตู้ฆ่าเชื้อมาแล้วเนาะก็เดินเข้ามาที่หน้าเคาน์เตอร์ตรงจุด reception ก็คือเราจะมีตัวนี่สแกนวัดอุณหภูมิ
อ่ะไหนสแกน
ลองดูดิ เขาบอกปกติ
ปกตินี่คือ
<laughs> ยังมีสมองอยู่ <laughs> ไม่ใช่แล้วก็ หลังจากแจ้งเกี่ยวกับว่าเราจะมาทำอะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บก็คือจะมีจุดรับรองลูกค้าณตอนนี้จุดรับรองลูกค้าเราก็คือจะเปิดเป็น Open Air ไป ก็คือให้มันเปิดโล่งเลยให้อากาศถ่ายเทครับ
เปิดโล่งนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในจุดรับรองลูกค้าเนี่ยแล้วก็บริเวณโดยรอบของออฟฟิศเรามีการพ่น ยาฆ่าเชื้อ ตลอดทุกสามชั่วโมงเลยก็คือ
ที่พี่แบงค์ที่พี่แบงค์ผสมอะ
ใช่ใช่ที่พี่แบงค์ผสมนั่นแหละก็คือเราก็เรียกว่าพ่นทั้งหมดเลยทั้ง ตั้งแต่ทางเข้าภายในออฟฟิศนอกออฟฟิศจุดทำงานช่าง
รถลูกค้า
รวมถึงรถลูกค้าด้วย แล้วก็รถลูกค้าเนี่ยพ่นตั้งแต่ รับรถเข้ายัน ส่งรถกลับเลย ก็คือมั่นใจได้เลยว่า สะอาด ปลอดภัยแน่นอน
ที่ ECU Shop นะฮะ Head Office ก็เราใส่ใจลูกค้าทุกคนที่เข้ามารับการบริการนะครับ
เรียกว่าใส่ใจตัวเองด้วยแหละ
เออ ใส่ใจตัวเองด้วยป้องกันไว้นะฮะ ออฟฟิศเปิดแล้ว ECU Shop หนึ่ง มาง่ายๆครับ กม บางนากม สิบห้า นะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม แปด แปด หนึ่ง นะครับ ECU Shop หนึ่ง นะ เบอร์ call center นะครับ หรือสอบถามกันได้ในในเพจนะฮะ Facebook อัดเอ้ย ECU Shop official เอ้ย
จะขายของตัวเองแล้ว
โทษ ไม่ ไม่ใช่ลืมลืมลืมจริง
เอาโอเคไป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 
โอเคครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ก็ฝากด้วยครับ
ครับ